แจ้งข่าวดีสำหรับเงินพิเศษผู้สูงอายุได้เฮทั่วประเทศค่ะ ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ผู้สูงอายุรับเงินตกเบิกถึง สี่ เดือนเป็นเงินพิเศษนะคะ และที่สำคัญค่ะ เฮลั่นพร้อมกันทั่วประเทศ จ่ายตั้งแต่ หกร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาท ส่วนรายละเอียดความคืบหน้าเป็นแบบไหน เดี๋ยวติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารเงินพิเศษผู้สูงอายุจ่ายแน่นอนงวดแรกภายในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลย วันนี้อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะคะสำหรับเงินพิเศษ หรือว่าความคืบหน้าในการโอนเงินพิเศษให้กับเบี้ยผู้สูงอายุ ซึ่งครม.อนุมัติคนละ หก เดือน คือเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ปัจจุบันตอนนี้นะคะคุณผู้ชมมีความคืบหน้าออกมาแล้วว่าสามารถจ่ายเงินงวดแรกได้ก่อน สี่ เดือนแรก ประมาณเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่ง สี่ เดือนแรกที่จะจ่ายก็คือเดือนเมษายน เดือนพฤษภาคม เดือนกรกฎาคมนะคะ แล้วก็เดือนมิถุนายนด้วยค่ะคุณผู้ชม รวมทั้งหมด สี่ เดือนที่จะได้รับ ซึ่งในส่วนของการอนุมัติกรอบวงเงินในครั้งนี้จ่ายเดือนละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท ผู้สูงอายุจะได้รับเงินตกเบิก หก เดือนคืออ่า หก สี่ร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ ซึ่ง Esan Zap ก็ไปเกาะติดความคืบหน้าในการโอนเงินพิเศษเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคนละ หก เดือน ถึงความคืบหน้าในการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าในการจ่ายเงินเพิ่มพิเศษเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคนละ หก เดือน คือเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท ตามเกณฑ์อายุ ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติในหลักการแล้วก็จัดสรรงบประมาณไว้แล้ว ซึ่งขณะนี้นะคะกำลังอยู่ระหว่างการกำหนดหลักเกณฑ์และก็แนวทางการจ่ายเงิน ซึ่งคาดว่าจะสามารถเริ่มดำเนินการโอนเงินให้กับผู้สูงอายุงวดแรก รวม สี่ เดือน คือเดือนเมษายนนะคะ เดือนพฤษภาคม เดือนมิถุนายน แล้วก็เดือนกรกฎาคม ซึ่งคาดว่าจะจ่ายเงินได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ หลังจากนั้นผู้สูงอายุก็จะได้รับเงินเดือนต่อๆไปนะคะ อีก สาม เดือน ก็จะได้รับอยู่ที่ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ตามขั้นบันไดจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ ส่วนวันเวลาในการจ่ายเงินตอนนี้ต้องรอติดตามการอนุมัติจากทางครม.อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่างบประมาณมีการจัดสรรตอนนี้ไว้อยู่ที่ แปดพัน กว่าล้านบาทที่เตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของผู้สูงอายุก็ฝากประชาสัมพันธ์ว่ารอก่อนขั้นตอนในการจ่ายเงินตอนนี้กำลังดำเนินการ ยังไงก็จะได้รับการโอนเงินอย่างแน่นอนค่ะ นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกมาฝากนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ